ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับ啊什么？生日会？ Birthday？哦，还不知道啊，那些今年吗？还不知道，有吗？有哦哦
ติดต่อติดต่อ
哎
นั่งดีๆนั่งดี
还不知道ยังไม่รู้นะครับพอดีเมื่อกี้เขาถามว่าจะมีงานวันเกิดไหม แฟนมีตอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวกลัวเหนื่อยกันอีก ครับผม สบายดีครับผม อยากได้กระเป๋า อันไหนผมเคยทำมาแจก
ๆกระเป๋า meeting อ่ะ
อ๋อถุงผ้า ผมก็นึกว่าแบบอ๋อคุณ request ให้ผมทำกระเป๋ามาแจกใช่ไหม <laughs> ครับผม ได้เดี๋ยว อ๋อ生日快乐生日快乐อ๋อ ครับก็เดี๋ยว ก็เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวจะแจกโปสการ์ดนะครับมี100 ใบนะฮะก็ ไม่ แน่ใจว่า เดี๋ยวบริหารอีกทีนะฮะ Happy Birthday ครับ Happy Birthday ล่วงหน้าทุกๆคนเลยนะครับผม Happy Birthday everyone in advance นะฮะ生日快乐นะ生日快乐อวยพรวันเด็ก บัณฑิต ผมก็งงอวยพรวันเด็กนะ บัณฑิตจบใหม่ ยินดีด้วยนะครับผมขอให้ได้ทำงานที่ตัวเองชอบนะครับผม ขอได้เงิน อันนั้นขอให้ผมได้เงินได้ไหม ขอได้งานใหม่ครับผมขอให้ได้งานที่ตัวเองอยากทำนะครับ ครับผม เย็นนี้แนะนำเมนู เย็นนี้แนะนำเมนูหน่อย ไป เพิ่งไปอะไรนะ <laughs> ผมเพิ่งไปญี่ปุ่นมาใช่ไหมก็แนะนำอาหารญี่ปุ่นแล้วกันครับผม ครับ อะไรนะฮะ mini heart ขอฟัง
อุ้ยอุ้ย
บีบคอหรือยัง หูไม่ค่อยดี ปวดคออ๋อ